ครับท่านผู้ชมวันนี้ผม ในฐานะเจ้าของรายการ
เอ่อเกิดวันที่สองสี่แปดสอง
ก็ได้มีโอกาสจะมาปรึกษากับทางอบจจังหวัดปทุมธานีเพื่อต้องการใช้สิทธิ์ของตัวเองว่ามีอะไรบ้างนะครับได้ ให้รายละเอียดหลายๆอย่างผมจึงว่าคนพิการนะครับที่ดูรายการไปกับนุชล้ออยู่ถ้ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรเลยเกี่ยวกับคนพิการหรือว่าไม่รู้ข้อกฎหมายเลยก็สามารถมาปรึกษาได้ที่อบจนะครับ ท่านผู้ชม รู้สึกว่าหูตาสว่างขึ้นเยอะเลยโดยเฉพาะ เจ้าพนักงานผู้ชายนี่จะคล่องนี่นี่หัวหน้า นี่หัวหน้าแล้วก็ได้มีโอกาสไป พาคนพิการไปทัศนศึกษาในงบของอบจก็ขอความร่วมมือทางอบจไปด้วยที่พัทยานะครับ สวัสดีครับคุณฝนครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอรบกวนมาถามรายละเอียดนะอยากใช้สิทธิ์ของคนพิการเหมือนกัน
ค่ะ
ครับงั้นน้องชื่ออะไรครับ
ผมเฉลิมพลครับเปีย
พี่เฉลิมพลครับ
เป็นนิติกร
เปีย
เป็นนิติกรโอ้ถึงว่าคล่องเลย
ใช่
ลองลอง
<laughs> ครับครับ
<laughs> นะตอนนี้ผมโดนคดีอะไรต้องมาปรึกษาเป็นพิเศษ
<laughs> โอ้ไม่ไม่ครับยินดีครับยินดีให้คำปรึกษาในในในส่วน
<laughs> ได้ค่ะได้
มันมีอะไรบ้างครับอ่าคุณฝนนอกจากเงินกู้แล้ว
ของสิทธิต่าง
มันกู้มันก็จะมีเรื่องครอบครัว
เงินกู้ผมไม่ค่อยสนไม่ค่อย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 สนใจ
ๆใช่ก็ดีแล้วแหละ
อืมอืมอืม
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
อยากได้แบบช่วยเหลืออย่างอื่นอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
จริงๆที่นี่ไม่มีโควต้าใช่ไหมฮะโควต้า
ก็
ในส่วนของพัฒนาสังคมเองเราไม่มีครับเราไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มีโควต้าโคว
อืม
นะครับ
ต้าลอตเตอรี่ใช่ไหม
อยากได้มากเนี่ยคือสิ่งที่ผม ที่แบบรู้ว่าเป็นนั่นคือโควต้าแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ผู้ว่า ไม่เราก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน
คือในในส่วนของเรา
มันอยู่ห้องเสมียนตาเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปอาจจะติดต่อให้พี่เป๋อีกทีหนึ่งนะครับได้ได้ได้
ได้ลอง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 ประสานให้ผมเลยผมเป็นค้วามคือแบบอย่างน้อยๆอ่ะผมมันยั่งยืนไง
ได ครับเข้าใจครับเข้าใจ
ผมได้มีโอกาสดูแลภรรยากับลูกด้วย
ครับพี่เป๋มีลูกกี่คนนะ
ครับ สี่ครับ
สี่คน
โอ้
ครับ
สี่คน
สี่คน
เรียนที่ไหนคะ
อ่าเรียนจบไปแล้วคนหนึ่งแล้วก็นอกนั้นทำงานหมดนะครับจบเต็มที่ก็มหกแล้วก็คนที่เรียนปริญญานี่ยังยังไม่จบ
อ๋อ อืม
คือเอางี้ก็ได้ในในส่วนของสิทธิสิทธิต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดนะครับคืออาจจะไม่เกิดอ่าอาจจะเกิดประโยชน์กับพี่เป๋แล้วก็คนในสมาชิกของพี่เป๋ด้วยว่าเออเราจะพัฒนาต่อยอดกันยังไงได้
ครับ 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 ครับ
เพราะในจริงๆแล้วครับคือในส่วนของสิทธิต่างๆถ้าเกิดว่าพี่เป๋อาจจะไปเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เป็นเคสลักษณะเนี้ยอ่ะอาจจะโทรมาหาพี่ฝนก็ได้
ครับ
หรือโทรมาหาผมก็ได้อย่างเงี้ยครับก็ผมก็ยินดีให้คำให้คำปรึกษาณตรงนั้นเพราะเราบางทีเคสที่เราไปเจอจริงๆเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยคนนี้เขาประสบความลำบากยังไง
ครับครับ ครับ ครับ
ครอบครัวก็เป็นอยู่ยังไงอย่างเงี้ยครับ
ครับบังเอิญอะไร
คือในบริบทของแต่ละครอบครัวก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
อ่าไหนครับต้องเรียนก่อน
พอตอนนี้ผมจะได้มีทางออกด้วยไง
เข้าใจครับเข้าใจ
เวลาเราลงพื้นที่อ่ะผมไปเจอเคสคนพิการหนักๆอ่ะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่อะผมจะมีท่านนายกอบจ
อ่า
อ่าทางนี้เรารู้อะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็มาทางนี้ก่อนแล้วว่าพอที่ช่วยอะไรเขาได้บ้าง
ครับ ครับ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 
ครับ
ของเรามีเรื่องเงินสงเคราะห์สำหรับ
เรื่องเงินสงเคราะห์
อ่าคนคนพิการหรือครอบครัวคนพิการที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน
อ่า
อื
อืมก็มี
ม
ก็คือครอบครัวหนึ่งก็ไม่เกินสามพันบาท
เท่าไหร่นะฮะ
สามพันบาท
อ๋อ
หรือคนพิการในที่เป็นทางสมาชิกของพี่นะครับเช่นอาจจะต้องต้องการการงานทำ อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ประสานอาจจะสามารถที่จะประสานสถานประกอบการ
ของผมนี่ไปผมตอนเนี้ยจริงๆวันนี้ถ้าไม่เจอกฤษณะผมก็คงต้อง ให้นายกเขื่อน อ่าหามาตราสามห้าให้แต่ตอนนี้ผมขอปรึกษาหน่อยถ้าสมมุติผมลงมาตราสามห้าเนี่ยประกันสังคมเนี่ย
อ่า
เราไม่อยากใช้อ่ะเพราะใช้ผมกลัวสิทธิ์ฟอกไตผมหลุดเนี่ย
ไม่คนละประเด็นครับในส่วนของการใช้สิทธิมาตราสามสิบห้าก็ใช้ไป
เออแต่ประกันต่างต่างหาก
ใช้ไปแต่ไม่กระทบต่อสิทธิประกันสังคม
โอเค
อันนี้กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนไม่กระทบสิทธิเมื่อเมื่อ
เพราะว่าเพราะผมไม่เอาไงประกันสังคมผมอยากได้สปสชเหมือนเดิม
ไม่ไม่สิทธิการรักษาไม่กระทบมาตราสามสิบห้า
โอเคโอเคโอเค
อ่านะครับในการใช้สิทธิมาตราสามสิบห้าแต่สมมติถ้าวันวันใดพี่เป๋หรือสมาชิกของท่านสนใจในส่วนของการไปทำงานในสถานประกอบการ มันจะเป็นมาตราสามสิบสามซึ่งมาตราสามสิบสามมันจะกระทบต่อประกันสังคมแต่คนพิการก็สามารถเลือกได้อีกว่าจะใช้สิทธิสปสชหรือสิทธิประกันสังคม
ครับ ครับ ไม่กระทบกับการสิทธิ์ของเราอยู่เลยโอเค
ไม่กระทบไม่กระทบ
แล้วแต่เรา
โอเค
ไม่กระทบไม่
เลือก
โอเคโอเค
กระทบ คนพิการบางบางคนไม่อยากเข้ามาทำงานเพราะว่ากลัวกระทบสิทธิ์
ใช่
อันนี้ไม่กระทบ
อืม
ไม่กระทบครับสามารถเลือกได้
ครับ
ครับ
ไอ้ครอบครัวนี้น่าสนนะครอบครัวเดือดร้อนสามพันน่ะตอนนี้ครอบครัวเราเดือดร้อนไหม <laughs> จะได้ทั้งเรื่องเลย
ถ้าเดือดร้อนก็แจ้งเรามาได้เราจะส่งเจ้าหน้าที่ลงไป
อืม อ่า ตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม อืม
อืม
ก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้อยู่นี่
ไม่เป็นไรอะเอาแค่ตัวอยู่
เอาตัวอยู่ครับ
อืม
อืมทะเบียนบ้านไม่เกี่ยวค่ะตัวอยู่ที่ไหนก็ช่วยที่นั่น
เอาตัวอยู่
อืม
ก็เหมือนเงินกู้อะตัวอยู่ที่ไหนก็ทำที่นั่น
เงินกู้ก็น่าสนผมว่าผมจะกู้ให้กับภรรยา แต
อืม่
ต้องปรึกษากับภรรยา
เนี่ยไปเปลี่ยนสิเปลี่ยนเลยไหมล่ะแต่เขาต้องมีเอกสารแฟนมาใช่ไหมล่ะอืม
อืม คือใน
ให้ให้เขาถ่ายมาได้เลยไหม
ได้ไหม
ถ่ายไหมครับ
ได้ไหม
ถ่ายทางมือถือเลย
ถ่ายทางมือถือแต่ต้องเซ็นรับรองเดี๋ยวเราปริ้นให้ที่นี่ได้อ่าได้อีก
อ่ะได้ได้
แต่ถ้าถ่ายโล่งๆไม่ได้นะครับเราต้องมีรับรองเอกสารเฉพาะตัวบุคคลเราต้องรับรองเอกสารเอง
ก็ให้เขารับรองมาเลยไง
น่าเขียน
คือรับรองมาทางมือถือเลยได้ไหมล่ะ
คือ
ได้ได้ส่งให้คุณฝนใช่ไหม
เออ
อ่าโอเค
อืม อ่าแล้วก็ไม่แล้ว
แต่ต้องทำตอนตอนนี้เลย
ไม่ใช่แล้วพี่เป๋จะจะทำมันไหนบัตรอ่ะ
วันนี้เลย
อ่ะทำวันนี้เลยก็เดี๋ยวเตรียมสำเนาพี่มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของพี่มาไหม
อ่ะงั้นก็ส่งมาเลย
สำเนาทะเบียนบ้านเดี๋ยว
ประชาชนมีแต่ทะเบียนบ้านไม่มี
ประชาชนมีทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านเราเขาคัดเอา
เดี๋ยวคัดได้อ่ะคัดได้ทีนี้ขาดสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแฟนพี่
ครับ โอเค
อ่า
ถ่ายรูปมาก็ได้ค่ะให้เขาเซ็นมาเลยแล้วก็ถ่ายรูปมา
อืม
วันนี้ก็ มารับ และทำบัตรคนพิการนี่ นะครับ เพราะว่าได้ย้ายมาอยู่ รังสิตปทุมธานีเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็ เป็นพลเมืองของรังสิตปทุมธานีก็ต้องมาทำบัตรคนพิการใหม่ที่ สำนักงานนะครับ มาประกาศพัฒนาสังคมจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยศูนย์บริการคนพิการนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณฝนนะครับ ทางศูนย์บริการคนพิการจังหวัดปทุมธานีรู้สึกว่าบริการดีมาก เดี๋ยวผมขอ เซ็นเอกสาร ครับในการที่จะมาขอความช่วยเหลือ จากพมจ.จังหวัดปทุมธานีนะครับ อย่างเช่นท่านจะมาต่อบัตรคนพิการก็จะต้องมีบัตรประชาชนบัตรคนพิการที่หมดอายุนะครับก็ให้เตรียมมาด้วยสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็โดยเฉพาะ ผู้พิการที่มาทำบัตรคนพิการใหม่ฮะ ท่านผู้ชมที่ชมรายการครับผู้ที่ดูแลคนพิการต้องพามาด้วยนะครับ ถ้าเป็นสามีภรรยา แล้วก็ จดทะเบียนสมรสยิ่งดีนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า มาขอความช่วยเหลือ ต่างๆสิ่งที่ติดตัวก็เหมือนข้างต้นนะครับทุกอย่างมีบัตรประชาชนบัตรคนพิการ นะครับสำเนาทะเบียนบ้านต้องเตรียมมาด้วยทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับ ครับรายการในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับรายการของเราก็ จะออกอากาศนะครับตลอดเวลาถ้าสมมุติว่ามีสะเก็ดข่าวหรือว่ามีประเด็นอะไรเกิดขึ้นก็จะออกอากาศนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง เอส ซี ที วี ที่ได้ให้รายการได้แพร่ภาพออกอากาศอ้าวและอย่าลืมนะครับ วันที่ยี่สิบสาม ธันวาธันวา ที่จะถึงนี้นะครับอีกสองอาทิตย์เนี่ยครับ มีการจัดงานนะครับรวมพล คนรักบิ๊กแจ๊สหรือว่ารวมพลคนรักปทุม ทางคนพิการเนี่ยเขาก็อยากมีส่วนร่วมนะครับก็โทรมาประสานกับผมว่า อยากจะออกบูธ ในนามเครือข่ายคนพิการจังหวัดปทุมธานีแล้วก็รายการไปกับนุชล้อนะครับเราก็จะร่วมกันเพื่อที่จะออกบูธเอา น้ำ หรือของชำร่วยอะไรต่างๆเนี่ยมาแจกกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานขอเรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่าบิ๊กแจ๊สก็ ทำเพื่อคนพิการในจังหวัดปทุมธานีมา มากมายนะครับเป็นที่ซาบซึ้งของคนพิการเพราะฉะนั้นงานนี้คนพิการก็อยากจะมีส่วนร่วม นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ